ไอ้นี่วะผมไปโดนซื้อเลเวลของในพรีเมียมเพชรหายหมดเลย
ตอนนี้ผมมาสามคนนะครับ ตอนนี้ ผมมีแก๊งนะครับ
จากหมื่นเพชรเหลือพันเดียว
แก๊งแบทแมนนะครับ
ไปทำอะไรมานะ
ไม่มันโฆษณาหรือมันอะไรไม่รู้พี่ไปโดนใน เลเวลของพรีเมียมอ่ะ มันไปใช้เพชรซื้ออะ
เฮ้ยคุณ คุณระวังไอ้นี่ขโมยรถนะ
อด
ไอ้นี่มันจะขโมยรถนะ
อยากได้คันคันที่พี่ซื้อมา
เฮ้ย มึงเห็นเปล่ากูมากี่คน มึงจะขโมยรถกูเหรอ
ไม่ใช่คนไทยหรือเปล่าคุณ
ว่า ว่าอะไรนะ
ขอรถสีส้มได้ไหม เอาไปขับเล่นจะได้
มันนั่งได้ไม่ครบเลย
เออว่ะลืม
เอาไปสองคันไหมอะ
เออมีสองคันพอดี พี่เอารถพี่ไปละ
หรือจะไปคันไหนก็ได้จริงๆคันนี้ก็ดีนะคันนี้กันกระสุนด้วยคุณ
ไม่แล้วเราจะไปยิงกับใครอ่ะ
นี่ไงเรามีแก๊งนะเดี๋ยวเราก็ไล่ยิงแก๊งอื่นไงคุณ
อุ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะไปยิงกับแก๊งอื่นเดี๋ยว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 
ไม่ ไม่แต่พวกเราไม่หาเรื่องใครก่อนไง
อ๋อ
อืม ไม่คุณต่อยผมทำไมเนี่ย
โดน
มีแต่แก๊งที่รู้จักกันอะ
คุณวันนั้นคุณจำไอ้คนที่มันวางซีโฟนในบ้านได้ปะ ที่มันเป็นเพื่อนของนิกกี้อะ
โอ้ ไปไหนหมดไม่เจอมันเลย
นั่นแหละ ผมยิงกับมันยับเลย
มีใครเลย
อันนี้ใครครับเนี่ย
ผมต้องไปแล้วล่ะ ผมต้องไปข้างนอกแหละ
เอาไปไหนอะคุณ
ไปอีกแล้วเหรอ
ยังไม่ได้ไป
เอ้า
ไปมาเล่นแป๊บหนึ่งไปแล้วไปแล้ว
โอเคโอเค
บ๊ายบายชาวโลก
บายบายเอเลี่ยน
เออให้เลยให้เลย
ใครเขาหัวเราะอะไร
ได้
เฮ้ยต่อยทำไมเฮ้ย ไปไหนต่อดีครับ